สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม นะคะ ดูดวงรายสัปดาห์วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การดูดวงครั้งนี้ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีพิจิก ไพ่ตัวตนใบแรกนะคะ ได้ไพ่ The Hangman เป็นช่วงวิกฤตของร่างกายนะคะ แต่สามารถรู้และเข้าใจได้ดี หรือการยอมสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองได้สัมผัสกับความสุขแห่งจิตวิญญาณ คุณจะได้เกิดใหม่เหมือนการมีชีวิตใหม่ ที่คุณสร้างขึ้นมาเองด้วยตัวของคุณ คุณได้ตัดสินใจในสิ่งที่ตกที่ถูกต้องสิ่งที่ดีงาม จิตใจคุณก็เลยมีความเบิกบานนะคะ ในอดีตได้ไพ่ The Star The Star หมายถึง การมีความสุขสงบภายในใจนะคะ เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ที่คุณมีความสุขภายในใจ มีความสุขสบาย มีความเรียบง่าย ไม่มีความรักก็ไม่เดือดร้อนประมาณนั้นนะคะ มีความสงบร่มเย็นในใจอย่างมากนะคะ ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่ The Moon The Moon เป็นไพ่ที่มีความกังวลใจ หรือมีความไม่สบายใจภายในใจบ้างนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงควรพิจารณาให้รอบคอบนะคะ ก่อนที่จะทำการสิ่งใด อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นแบบไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขปัญหานั้นอย่างไร ขอให้คุณใช้สตินะคะ และจะมีลางบอกเหตุ หรืออาจจะมีลางสังหรณ์มาทำให้คุณรู้สึกตัว ให้คุณใช้ลางสังหรณ์นั้นนะคะ ในการแก้ปัญหา และคุณก็จะผ่านไปได้ด้วยดี อาจมีการโยกย้ายนะคะ เช่นย้ายบ้านย้ายที่ทำงานเป็นต้นนะคะ แนวโน้มในอนาคตนะคะ ได้ไพ่ The Lover มีความรักเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะ แล้วก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น และสิ่งนั้นก็จะนำพาคุณ ไปสู่การตัดสินใจ คุณจะมีความกังวล มีความวุ่นวายภายในใจนะคะ เพราะว่าคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะ เลือกใคร เป็นช่วง หรือเป็นระยะเวลาที่คุณที่คุณจะต้องเลือกอะ ในความรักของคุณว่าคุณจะเลือกใคร เพราะว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแล้วอะนะคะ เป็นช่วงในการตัดสินใจเลือก คุณก็เลยมีความกังวลใจถึงสิ่งนี้นั่นนะคะ ให้แนะนำนะคะ ให้รักษาศีล หรือแนะนำให้คนเขารักกัน หรือถวายของเป็นคู่ บูชาพระตรีมูรติหรือพระพิฆเนศนะคะ หรืออาจจะช่วยผู้คนในการสร้างงานสร้างอาชีพ ก็จะช่วย เรื่องที่คุณมีปัญหาอยู่ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะคะ ก็ขอจบการทำนายไพ่ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ